สนับสนุนโดย Samsung UHD TV ได้อารมณ์สมจริงยิ่งกว่าตาเห็น เมื่อไอนึกถึง Flemex ซอฟเฟลสเปรย์และโลชั่นทากันยุง เชฟรอน วุฒิศักดิ์คลินิก บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน แชมพูสมุนไพรเทียร่ามะกรูดมะลิโปรตีนไหม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
กลับมาพบกับรายการเจาะใจในช่วงของคอลัมนิสต์นะครับคุณโหน่งวงศ์ทนงชัยนรงค์สิงห์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดู
เขาบอกว่าวันนี้คุณโหน่งจะแช่มชื่นมากเพราะว่าไปเที่ยวมา
ใช่ครับ
happy
ฮะเป็นคนชอบเดินทางท่องเที่ยวครับพี่ดูโดยเฉพาะเที่ยวเมืองไทย
ครับครับ
เมืองไทยแล้วเนี่ยความจริงมีที่น่าเที่ยวเยอะเลยนะฮะ
ครับ
โอ้70 กว่าจังหวัดเนี่ยผมว่าคนจำนวนมากนะไปไม่ครบพี่ดู
คือจังหวัดที่คุณคิดว่าหมดแล้วมันยังมีที่อื่นอีก
ใช่ครับผมนะฮะแล้วก็ประจวบเหมาะกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีโปรเจกต์อันหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากๆครับพี่ดู
ที่ไปได้อีก คือ
โปรเจกต์เขาชื่อ12 เมืองต้องห้าม พลาด ดูปากวงศ์ทนงอีกครั้งนะคะ12 เมืองต้องห้ามพลาด ความคิดของททท.ก็คือ
คือ
ในสถานที่ที่อย่างที่พี่ดูบอกนะฮะบางคนอาจจะไม่รู้ว่าโอ้มีที่อย่างนี้ด้วยเหรอก็เลยขอไปแจมกับเขามา1จังหวัด
เอาเป็นตัวอย่างให้เราได้รู้จักกันก่อน
อันนี้ผมเลือกเองเลยพี่ดูคือเป็นจังหวัดโปรดของผมอยู่แล้วฮะพอเวลาน้อยปุ๊บจะไปจังหวัดไกลๆก็ต้องใช้เวลาเยอะพี่ดู
ครับ
ผมก็เลยเลือกที่จะไปจังหวัดใกล้ๆไม่ไกลจากกรุงเทพราชบุรีครับพี่ดู
ราชบุรี
เคยไปไหม
เคยหลายครั้งด้วย
ฮะคือคน
แล้วก็เนิ่นนิดหน่อย
เหนือนิดหน่อยคนลาดลีเนี่ยน่ารักผมเคยมีเพื่อนอยู่บ้านโป่งคนหนึ่ง
ครับ ครับ
โอ้เสียงเนอร์มากเลยพี่ดู
แต่หน้าตาดีนะ
นัด
คนสวยโพธาราม
คนงามบ้านโป่ง ราชบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดเล็กๆใกล้ๆกรุงเทพนะครับที่ มีดีกว่าที่คนคิดนะพี่ดูนะฮะ
ส่วนมากคนจะคิดถึงสวนผึ้งนะที่คนไปเที่ยวเยอะๆโอ่ง
คิดถึงไม่กี่อย่างครับนะฮะ โอ่งมังกรผ้าทอไทย คูบัวนะครับแล้วก็หนังใหญ่วัดขนอนอะไรพวกเนี้ยนี่เป็นของโบราณนะฮะ
มีตลาดน้ำด้วยใช่ไหม
อันที่เด่นที่สุดก็คือตลาดดำเนินสะดวก
ดำเนินสะดวก
ทุกคนผมว่าเคยไปนะฮะราชบุรีเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเมือง
ครับ
art art นะฮะ
ศิลปะ
เป็นเมือง art art ครับพี่ดูเขาก็เลยตั้งสมญานามคำขวัญให้ราชบุรีว่าเป็นชุมชนคน
คำขวัญ คำขวัญ
art
ตัวแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของงานนาฏศิลป์
ครับ
หนังใหญ่ งาน ประติมากรรม
ครับ
งานที่เป็นงานวิจิตรศิลป์
ฮะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นผนังโบสถ์ตัวของ กำแพงต่างๆแหล่งท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นในเมืองไทยมี2แบบนะครับก็คือธรรมชาติสร้างอีกอันหนึ่งคือมนุษย์สร้างแต่ที่ราชบุรีนั้น365วันที่สวนผึ้ง
ครับ
นะครับ ธรรมชาติสร้างครับเป็นเมืองที่ เล็กๆแต่มีความเป็นมาที่มีความโดดเด่นและก็เป็นเอกลักษณ์ครับ
ราชบุรีเนี่ยมีลักษณะที่สำคัญอย่างหนึ่งนะพี่ดูก็คือมีความเป็นบ้านๆอยู่
ใช่เมืองเขาเป็นเมืองแบบขนาดเล็กๆ2 ชั้นอย่างมาก3ชั้น
ใช่ครับ ฮะ
นะฮะแล้วก็ยังมีบ้านไม้ให้เราเห็นวิถีชีวิตยังไม่เร่งรีบ
วิถีชีวิตไม่เร่งรีบสงบงามนะฮะพูดถึงของกินก่อนไหม
เอาได้
ของกินราชบุรีเนี่ยเยอะมากของอร่อยๆนะฮะแล้วก็ของกินบางอย่างเขานี่อาร์ตมากอย่างนึกไม่ถึงนะ
อ่ะเช่น
เคยได้ยินพวก ของอิตาลีพวกอะไรเขามีสปาเกตตี้ดำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมราชบุรีนี่เขามีมาเป็นร้อยปีนะ
โอ่งดำ
ของกินของกินเต้าหู้ดำ
<laughs> เออไม่เคยกินผมไม่เคยเจอ
เต้าหู้ดำโอ้อร่อยมากครับพี่ดู
ดำเลยเหรอดำปิดเลยเหรอ
ดำดำปีๆเลยนะฮะเอามาเป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารเนี่ยครับพี่ดูเลย
อ๋อเหรอ ผัดกระถั่วงอกก็ได้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับเต้าหู้ดำมีที่
อ๋อ แล้วมันดำด้วยอะไรฮะ
ด้วยการหมัก ผงพะโล้น้ำพะโล้ครับพี่ดูอันนี้ก็เป็นของขึ้นชื่อซึ่งหากินได้เฉพาะที่ราชบุรี
ครับ ราชบุรีนะ
นะฮะ ผมไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งผมว่าคนที่เคยไปราชบุรีนี่หลายคนรู้จักดีก๋วยเตี๋ยวไข่คุณแหม่มมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะฮะแล้วก็
ครับ
ใส่ไข่ต้ม
อืม
ที่แบบต้มแบบเป็นยางมะตูมเลยนะฮะพี่ดูโอ้พูดตอน5
อืม
ทุ่มนี่ขออภัยด้วยนะอร่อยมากครับแล้วก็เขาปรุงมากลมกล่อม
ด้วย น้ำซุป
ร้านนี้ใครไปใครมาราชบุรีนี่ต้องแวะแล้วก็ราชบุรีเนี่ยความจริงแล้วในหลายปีให้หลังนี้นะครับ
ครับ
ด้วยความที่ลูกหลานคนราชบุรีเนี่ย ที่เขาไปเรียนเมืองนอกบ้างไปอะไรมาไปศึกษาในต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องศิลปะเนี่ยเขาก็กลับมาอยู่บ้านเขาในจังหวัดเขาแล้วก็ทำการฟื้นฟูแล้วก็จัดนิทรรศการจัดเทศกาลเกี่ยวกับศิลปะอยู่เรื่อยๆเลยในจังหวัดนี้ของเถ้าฮงไถ่เก่าแก่มากครับพี่ดูนะฮะ
อืม ผมรู้เลย โอ่งปะเนี่ย เก่าแก่ด้วย แล้วก็เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นของประดับมันไม่ใช่ไว้รองน้ำอย่างเดียวแล้ว
ใช่ใช่
เขาเอางานศิลปะมาแก้ไขพัฒนาทั้งรูปทรงทั้งสีสันทั้งวัสดุ
ใช่ครับ
เหมือนมันไม่เป็นโอ่งมันเป็นเหมือนแจกันกระเบื้องมันเหมือนอะไรอย่างนั้นไปเลยประติมากรรม
เหมือนเป็นประติมากรรมที่ไปประดับตกแต่งสถานที่นะฮะแล้วก็คุณวศินบุรีสุภานิชวรภาสเนี่ยฮะเป็นทายาทรุ่นล่าสุดของเท่าฮงไทย
ใช่ ครับ รุ่น3แล้วมั้งเนี่ยฮะ
ไปเรียนจบเยอรมันมานะครับได้รับรางวัลศิลปาธรเนี่ยนะครับคุณวศินบุรีเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ
อ่า อ่า ฮะ ฮะ
คุณวศินบุรีก็จะมาจัดกิจกรรมที่เกี่ยวกับศิลปะเรื่อยเลยครับพี่ดู
ครับ ครับ
ในเมืองราชบุรีนะฮะ
ครับสวยงามเก๋ไก๋เลยครับ
สวยงามรื่นรมน่ารักมาก
มันกลายเป็นเมืองที่แบบ คล้ายๆอยู่รอบๆศิลปากรงั้นน่ะ
ใช่ครับ
มันมีบรรยากาศติดๆอยู่ให้เราได้เห็นอะไรเงี้ย
ฮะ ศิลปะเนี่ยสำคัญต่อเมืองยังไงครับ
มันไม่ใช่เฉพาะราชบุรีนะในความรู้สึกของพี่นะมันสำคัญกับทุกชุมชนทุกพื้นที่เนี่ยมันมีเหตุการณ์หรือมันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจอย่างนี้อยู่แล้วแต่ในส่วนตัวพี่เนี่ยพี่ใช้คำว่าศิลปะเนี่ยมาพูดถึงความเป็นตัวเองของตัวเมือง
ฮะ ครับ ครับ
มากกว่าพี่ไม่ได้ต้องการให้คนเข้าใจศิลปะมากขึ้นแต่พี่อยากจะใช้ศิลปะเป็นตัวช่วยให้คนมองย้อนกลับมาสิ่งที่ตัวเองมาในชุมชนมากขึ้นและระวังรักษาและปกป้องสิ่งที่ตัวเองมีในชุมชนได้อย่างไรผ่าน ทิศทางและมุมมองของศิลปะมากกว่าคนในชุมชนเนี่ยคือผู้ที่ต้องหันมาแล้วก็สร้างบางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นด้วยตัวเองแต่เราต้องมอบให้เราต้องเสียสละบางอย่างเพื่อให้เกิดขึ้นบางอย่างให้กับเยาวชนต่อไป
ครับผม ครับ ครับผมชาวบ้านหรือชุมชนเนี่ย จริงๆแล้วเขาก็มีศิลปะอยู่ในตัวเขาอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
มันคือสิ่งที่เขาไม่เคยเข้าใจว่าเขามี
ฮะ
ไม่เคยเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยรู้ว่ามันอยู่ในวิถีในการดำเนินชีวิตปกติ
ครับ
ประจำวันของเขาอยู่แล้วเราแค่ไปชี้ให้เขาเห็นว่าการแต่งบ้านของคุณเนี่ยแค่แขวนปฏิทินการวางโซฟาตัวหนึ่งจริงๆแล้วมันคือวางองค์ประกอบบางสิ่งบางอย่างเพื่อความสบายใจความสุข
ครับ
แล้วก็ความชอบส่วนตัวแต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยทำให้คุณเกิดความภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีสิ่งที่ตัวเองอาศัยอยู่
ครับ
สิ่งที่ตัวเองเป็นราชบุรีที่เป็นเมืองบ้านเกิด
ครับ
คนตัวเองคนในแต่ละจังหวัด
อืม
แต่ละพื้นที่เนี่ยมันจะมีความรู้สึกนี้ที่ผูกพันกับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นของตัวเองที่ตัวเองคุ้นเคยให้ความคุ้นเคยที่เรารู้สึกดีเนี่ยมันอยู่กับเราได้นานที่สุดยังไงไม่ใช่เราก็ฟังคุณพ่อว่าแต่ก่อนมันมีอย่างนี้นะแล้วเป็นแค่มโนที่อยู่ในหัวที่เราต้องอธิบายให้เด็กรุ่นใหม่ฟัง
ครับ
แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันดีๆในความรู้สึกของเราที่ไม่อยากอธิบายให้เขาฟัง
อืม
แต่อยากให้เขาได้สัมผัสต่อไปด้วยตัวเองต่อไปและทุกชุมชนมันมีจุดนี้ทุกชุมชนมีความรู้สึกนี้และอยากให้แต่ละคนเนี่ยก็ลุกขึ้นมาทำให้สิ่งนี้ มันอยู่ต่อไป ให้นานที่สุดแค่นั้นเอง
ครับ ตรงพิพิธภัณฑ์
ครับ
ราชบุรีนะครับ
ครับ
ใครไปตอนนี้นะ
อ่า
จะเจอหมาตัวเบ้อเร่อเลย
อ๋อแล้วเขาทำไปวาง
ชื่อไอจุดของคุณวศินบุรีเนี่ย
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เมืองมีบรรยากาศของความเป็นศิลปะมากขึ้น
ครับ
ผมได้มีโอกาสไปคุยกับครูนายครับพี่ดูมานพมีจำรัด
อ๋อลูกศิษย์ครูเล็กครับครับอ๋อนี่คนราชบุรีเหรอนักแสดงทั้งเต้นทั้งอะไรแข็งแรงยอดเยี่ยมมากผสมผสานทั้งความเป็นไทยทั้งความเป็นสากลเข้าไปไว้ด้วยกันได้ครูนายคนนี้เก่ง
ภัทรวดีมีชูทน ครับ ล่าสุดเนี่ยครูนายย้อนกลับไปอยู่ที่
บ้านเกิด
บ้านเกิดที่เจ็ดเสมียนนะฮะแล้วก็ไปเปิดจะเรียกว่าโรงเรียนหรือรีสอร์ทดีนะครับก็คือ
อ๋อเหรอ เป็นทั้งมีที่พักด้วย
เขาชื่อสวนศิลป์บ้านดินนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่กระตุ้นให้เมืองราชบุรีเนี่ย มีบรรยากาศของความเป็นศิลปะร่วมสมัยนะฮะ
ของศิลปะ อันนี้ก็เก๋
ใช่ครับ พี่นายมี ความทรงจำมีความผูกพันอย่างไรบ้างครับ
ที่ประทับใจที่สุดคือทุกปิดเทอมนะแม่จะเอามาฝากไว้กับยาย ผมได้เรื่องครอบครัว ผมได้เลี้ยงวัว ผมได้กระโดดไอ้น้ำเหมืองเรื่องบอกไอ้น้ำเหมืองนี่แหละเป็น swimming pool มันเป็นภาพที่มันมีคุณค่ามากสำหรับการเจริญเติบโตของเด็กคนหนึ่ง มันก็เลยเกิดความทรงจำเกิดความประทับใจ ตอนที่ผมมาถ่ายละครเรื่องตมเนี่ยมันมีเด็กแถวแถวเนี้ยต่างจังหวัดเขามายืนดูผม แล้วบอกเมื่อไหร่ครูนายจะกลับมาสอนที่บ้านบ้างโอ้โห ผมได้ยินคำนี้ว่าเฮ้ยมันมีคนอยากมีโอกาสแบบผม แต่เราไม่เคยมีครู หรือมีคนที่รู้มาอยู่กับเด็กต่างจังหวัด ก็เลยเริ่มกลับมา วันหนึ่งเมื่อเรารู้ว่าตัวตนเราคือใคร ตัวตนเราเป็นอะไร หรือว่าเราพอใจในจุดไหนของเราแล้วเนี่ยชีวิตที่เรียบง่ายที่สุด ชีวิตที่ไม่ต้องพึ่งพาอะไรมากที่สุด ชีวิตที่ไม่ต้องใช้อะไรเยอะที่สุด เป็นชีวิตที่แท้จริงและจะพาเราไปรอดปลอดภัยมากที่สุด
ศิลปะสำคัญกับเมืองหรือว่าวิถีชีวิตของผู้คนยังไงบ้างครับ
ศิลปะคือทั้งชีวิตของเราเลยครับคนจะบอกว่าศิลปะเป็นเรื่องสุดท้ายของการดำรงชีวิต แต่ถามว่าถ้าคุณไม่รู้จักเลือกอาหาร คุณไม่รู้จักเลือกงาน คุณไม่รู้จักเลือกอะไรเลยเนี่ยแล้วคุณจะทำให้ท้องคุณอิ่มได้ยังไง จริง ๆ ศิลปะเนี่ยมันเกิดความงามทำให้คุณรู้จักการเลือก คุณรู้จักใช้ คุณรู้จักสร้าง คุณรู้จักประดิษฐ์ แม้กระทั่งขยะหนึ่งชิ้น คุณก็รู้จักเอามาทำมาหากินได้ ถ้าเรารู้จักศิลปะแล้วเราสามารถที่จะเอาศิลปะมาใช้ในการดำรงชีวิตเราได้เมื่อไหร่ เราไม่อดตาย เพราะฉะนั้นผมเชื่อได้เลยว่า ศิลปะของผมเนี่ยเป็นเรื่องแรกของการดำรงชีวิตเลย
ทั้งสองท่านเนี่ยผมว่าเป็นตัวอย่างของ คนรุ่นใหม่ๆ
อืม
ที่เป็นลูกหลานทายาทของจังหวัดนั้นน่ะ
ครับ
ย้อนกลับมาที่บ้านเกิดของตัวเอง
ครับ
แล้วก็เอาความรู้ความสามารถของตัวเอง มาสร้างบรรยากาศสร้างกิจกรรมที่ดีให้กับเมืองได้
ที่ดี ครับ
นะครับราชบุรีเนี่ยขึ้นชื่อมากเรื่องทิวทัศน์สวยงามนะฮะเพราะว่าด้วยสภาพภูมิประเทศเนี่ยพี่ดูฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นเทือกเขาตะนาวศรีทอดยาวเลยนะฮะททท.เนี่ยพาผมไปดูจุดชมวิวแห่งใหม่ของราชบุรีครับพี่ดู
อืม อืม อืม
นะฮะเขาชื่อห้วยคอกหมู
ชื่อ อืม
อยู่ตรงสวนผึ้งเนี่ยฮะขับรถขึ้นไปพากันไปแต่เช้ามืดเลยครับพี่ดูนะฮะตี
อืม
5ขึ้นไปขึ้นไป
อืม
แต่พอไปถึงจุดชมวิวสูงสุดนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือจุดหนึ่งที่ผมว่าสวยและก็น่าประทับใจที่สุดครับพี่ดู
อืม
ฮะมันเป็นพื้นที่แบบว่างๆเลยนะแล้วก็อยู่สูงขึ้นไปแล้วก็มองจาก
อืม
ที่เรายืนอยู่เนี่ยผ่านไปก็จะเห็นเทือกเขาตะนาวศรี
อ๋อ
ทอดตัว
อ๋อ
นะฮะแล้วก็รอพระอาทิตย์ขึ้น เมื่อประสานกับสายหมอก
โอ้โห
ที่ค่อยๆทอดตัวขึ้นมามันเกิดเป็นความโรแมนติกมากๆท่านไปกันรับรองไม่ผิดหวัง
ครับอ่า ฮะ
พูดถึงไอ้คำว่าอาร์ตหรือว่าศิลปะครับพี่ดู
ครับ
คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบนึกว่าพอศิลปะปุ๊บคนที่จะทำได้ก็คือ
คนที่จะเสพได้ต้องเป็นคนเรียนด้านนี้มา
ต้องเป็นศิลปินแท้จริงแล้วศิลปะเนี่ยมันสามารถอยู่ในชีวิตประจำวันเราได้
มันอยู่อยู่แล้วล่ะ
มันอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกิน
อืม
การอยู่ครับพี่ดู
ทำกับข้าวยังเป็นศิลปะเลยเนาะใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องมันคือศิลปะอย่างหนึ่งนอกจากมันจะทำให้เรารู้สึกสุนทรีกับชีวิตมากขึ้นนะครับผมเชื่อว่ามันจะสร้างความสุขกับชีวิตให้คุณมากขึ้นถ้าคุณนึกไม่ออกนะครับคุณลองเดินทางไปจังหวัดราชบุรีก็ได้คุณอาจจะได้แบบอย่างของศิลปะที่มันแทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวัน
ไม่ไกลด้วยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าเที่ยวในเมืองไทยมันไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะเมืองนั้นเขามีอะไรเด่นๆแล้วเราตั้งใจสนใจจริงๆ
ฮะ
เราก็จะได้ความรู้ด้วยความสนุกสนานด้วย
ครับ
ขอบคุณมากครับคุณโหน่งครับขอบพระคุณครับ เวลาหมดแล้วนะครับแล้วถ้ามีโอกาสเราจะนำเสนอจังหวัดอื่นๆกันบ้างนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครั้งแรกกับงานบุญออนไลน์ที่ชวนคุณมาทำบุญด้วยการบริจาคไอเดียดีๆ เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมแบบสร้างสรรค์ กับคำถามที่ว่าทำยังไงให้คนไทยยืนบันไดเลื่อนชิดขวา โดยบริจาคไอเดียมาได้ทางแอปพลิเคชันงานบุญ ทั้ง Android และ iOS หรือทาง www.dogoodthingthailand.com ช่วยกันนัดถือว่าเอาบุญสาธุ
คนที่งดงาม จะสร้างสังคมที่งดงาม